เดี๋ยวรอบอน ทรายใส่กล่อง เกลี่ยดิน เกลี่ยหน้าดิน เสมอ ทรายที่เป็นล้างมา ทรายหยาบ ทรายก่อสร้างนั่นแหละ ล้างสีน้ำจนน้ำใส อันนี้ก็ ใส่ แก้วชาไข่มุก ชาใสๆเวลาเขาเกิดรากจะได้มองเห็น เหมือนกันเลยใส่ทราย แบบนี้เลย มาได้แล้วทีนี้ หยิบใส่ หยิบปลูกทีละชิ้นทีละชิ้นเลยทีเนี้ย แม่มาทำชิ้นใหญ่อยู่นะคะนี่ ทำชิ้นใหญ่อยู่ ปลูกใส่ในแก้วก่อนเนาะ ปลูกใส่ในแก้วก่อน เอามีดเจาะ ปลูกใส่ในแก้วก่อน จะปลูกใส่ในแก้วสัก3 ชิ้น เจาะให้เป็นรูก่อน นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ เจาะรูนำช่อง นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย ใส่แก้วนะก็ปิดฝา ไว้ เจาะรูด้วยนะคะแก้วให้เจาะรูก่อนเจาะรูด้วย เจาะรูด้วย นี่แบบนี้เลย นี่ ทีนี้ก็ตั้งไว้ในร่มแบบนี้ ในอีกแก้วหนึ่ง อีกแก้วหนึ่ง มองไม่เห็นลืมไป ใส่3เลย ใส่แก้วละ3หน่อ แก้วละ3หน่อ นี่ก็ปิดฝา นี่ อย่างนี้เลย ปิดฝา ฝาไว้ ปิดฝาไว้ไม่ต้องเปิดฝานะ ไม่ต้องมาเปิดฝาสัก1 เดือน ค่อยมาเปิดฝา ทีนี้เราก็มา โปะแบบนี้ โปะกล่องใส่นี้ เจาะรูนำร่องก่อน นำร่อง นำร่องก่อน แบบนี้เลย นะคะ นี่ แบบนี้เลย นี่ เอาด้านดำๆ เอาด้านดำๆลง เอียงข้างๆ แบบนี้นะ นี่ เอียงข้าง เอียงข้างลง เอียงข้างลง เอียงข้างลงแบบเนี้ย นะคะ แบบนี้ เอียงข้างลง ให้เอียงข้างลง เอียงข้างให้มันนอนๆอย่างเงี้ย นอนๆอย่างเงี้ย เอียงข้างลงเลย เอียงข้างลงแบบนี้ นี่ นะคะ เอียงข้างลง นี่ แบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้ก็เขี่ยดินกบๆหน่อย นะคะ กดลงก็ได้กดลงหน่อย ให้มัน จมลงไปสักหน่อยหนึ่ง ในทราย นี่ ให้มาทำทุกครั้งก็เนี่ยก็ทำแบบนี้แหละ เขาก็เกิดนะคะ ไม่ก็เขี่ยทราย กบสักหน่อยหนึ่ง แบบนี้ นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย นะคะ มาทำทุกครั้งแม่มาก็ทำแบบนี้แหละเขาก็เกิดทุกหน่อเลยไม่มีเน่าเลยนะคะ เพราะว่าแม่มาด แช่น้ำปูนใสฆ่าเชื้อราแล้วเขาไม่เน่านะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ แบบนี้นะคะนี่แบบนี้เลยก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ นี่ตั้งไว้ในร่ม ทีนี้ อันนี้ก็ มันโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงก็กด โจมจะเคลียร์ทรายกบสักหน่อย ปิดฝาตั้งไว้ในร่มเหมือนกันอยู่ด้วยกันนะคะ ก้นแก้วต้องเจาะรูนะคะต้องเจาะรูก้นแก้วต้องเจาะรูด้วยนะคะ ต้องเจาะรูด้วย อันนี้ยังไม่มิดดี แก้วนี้ยังไม่มิดดี แม่มาดวันนี้แม่มาดได้ผ่า หัวบอนฮกหลง ชำนะคะ ผ่าหัวบอนฮกหลงชำ ผ่าหัวบอนฮกหลงชำวันนี้นะคะ แม่มาก็จะ ชำในแก้ว แก้วชาไข่มุกนี่แม่มาก็เอามารีไซเคิล ชำหัวบอน อันนี้บอนฮกหลง ชำใส่2แก้ว2แก้ว2แก้วแบบนี้ นี่แบบนี้เลย2แก้วแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็อีก1กล่องนะคะแม่มาก็จะตั้งไว้ที่ร่มนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ผ่าหัวบอน ผ่าหัวบอน อ้าวอันนี้ยังหลงเหลือใส่นี่แล้วกัน ให้มันเอาชำไม่หมดชำตรงไหนละทีนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้กดลงไปเลย แบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ผ่าหัวบอนสี นะคะหนึ่งหัว ได้หลายชิ้นวันนี้แม่มาส ผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะได้25ชิ้นขนาดผ่าชิ้นใหญ่นะคะยังได้25ชิ้นเลยนะคะถ้าผ่าเล็กกว่านี้ก็คงจะเป็น 40-50 ชิ้นเลยนะคะนี่ แม่มาสก็ ยังไม่เก่งพอก็เลยผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะนี่ก็ลองไปทำดูนะคะนี่ อย่าลืมใส่ถุงมือล่ะจะคันนะคะแต่วันนี้แม่มาสก็ไม่คันนะคะ นี่เนี่ยก็ชำใส่ แก้วกาแฟนะคะ ชำใส่ทรายนะคะทรายต้องล้างก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ